ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nu'i Channel นะคะ วันนี้ Nu'i ก็อยู่ที่บ้านเช่านะคะ หาดใหญ่จะไปเที่ยวที่สตูลนะคะ ทุกคนจะไปเที่ยวที่สะพานข้ามเวลานะคะ เราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้ Nu'i ก็แวะเติมน้ำมันปตท.ท่าช้างนะคะ เติมน้ำมันเสร็จก็แวะมาซื้อน้ำนะคะ คอแห้งมากๆเลยจ้า สั่งไป2แก้วนะคะ ตากล้อง1แก้ว Nu'i 1แก้วจ้า พวกเราสองคนก็ขับมาเรื่อยๆเลยจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะเจอป้ายแล้วนะคะทุกคน ดีใจมากครั้งแรกเลยกับพวกเราสองคนที่มาเที่ยวที่สตูลนะคะ ทุกคนนี่ขับมาก็ถึงป้ายแล้วจ้า โอ้ดีใจใหญ่เลยค่ะ ได้เจอป้ายของสตูลแล้วนะคะ ทุกคน พวกเราก็ลุยกันต่อเลยจ้า ไป let's go ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางแยกสวนเทศนะคะ ทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะคะ ขับมาเรื่อยๆเลยจ้า ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนที่สะพานข้ามกาลเวลานะคะ ทุกคน โอ้โห มีแต่เรือเยอะมาก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะที่สะพานข้ามเวลานะคะทุกคนนี่เลยบรรยากาศนะบอกว่าดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพา ไป ถ่ายรูปตรงนู้นนะคะ ก็จะบอกว่าสวยมากโอเคเลย ค่ะมาเลยค่ะทุกคนนี่จะบอกว่ามีเรืออะไรนะคะเรียกเรือกอและนะคะทุกคน เรือประมงเรือกอและ <laughs> เยอะมากให้ดูบรรยากาศฝั่งนู้นนะคะทุกคน เรือคือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำทะเลด้วยตรงนี้เขาจะ หาปลาหาปลาหมึกอะไรแบบนี้ใช่ไหมเยอะมาก ไปค่ะเราจะพาไปถ่ายรูปที่ข้างในนู้นนะคะทุกคนที่แบบว่าสะพานแบบยาวๆแล้วก็แบบวิวดีมากนะคะทุกคนเรามาที่นี่นะคะคือครั้งแรกนะคะทุกคนเรามาที่นี่ ตากล้องก็มาครั้งแรกใช่ไหมคะ เรามาครั้งแรกนะคะคือแบบดีมากทุกคนชอบมากๆเลยนะคะไปค่ะ let's go ตามมาเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาก็ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ คือแบบบรรยากาศใต้ต้นไทรนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคนมาค่ะตอนนี้ก็คือแบบใต้ทะเลมากๆเลยนะคะ ดีอ่ะคือมาแค่ครั้งแรก และต้องมีครั้งต่อ เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วโอ้สวยไหมตากล้อง
สวยแต่ว่า
ว้าว
นั่งแบบมืดหน่อย
มืดอ่ะ
ใช่แต่ว่าบรรยากาศดี
สวยมากไป คนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ เพตรานะคะ เราก็แวะข้างทางแบบเยอะมากเลยนะคะทุกคนแวะ
อีหยัง
ชมแล้วก็แวะถ่ายรูปนะคะที่ไหน
โอ้
แบบสวยก็
สวยมากเลยฉากนี้
ถ่ายหมดเลยนะคะสวยมาก โคตรสวยทุกคนใครอยู่สตูลนะโอ้โหโชคดีมากๆเลยที่เที่ยวแบบนี้สวย
แว่ จุดนี้
มากเลยนะคะ Nu'i มาจากหาดใหญ่~สตูลนะคะเมื่อกี้ประมาณกี่กิโลนะ ไม่แน่ใจว่ากี่กิโล121
121
กิโลเกือบ2 ชั่วโมงกว่านะคะทุกคนเราออกจากบ้านประมาณบ่าย 2กว่าถึงที่นี่ก็ 4 โมงครึ่งนะคะบรรยากาศกำลังดีไม่ร้อนมากเลยนะคะทุกคนไปค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงที่เขตข้ามเวลาแล้วนะคะป้ายอยู่ข้างหลังนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จากตรงเนี้ยก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมเราก็ต้องเดินไปอีกนะคะกว่าจะถึงที่สิ้นสุดนะคะทุกคนไปเลยค่ะเดินกันต่อจ้า
มุมนี้คือถ่ายรูปสวยมาก ดูดิแสงกำลังดีเลยทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ โหดีมากจึ้งมากเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เดินมาจนสุดทางแล้วนะคะของสะพานนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายฝั่งโน้นนะคะว่าเราเดินสุดแล้วจริงๆนะคะทุกคนนี่เลย คือก็ไกลอยู่นะทุกคนประมาณ500เมตรได้ไหมเธอได้อยู่นะ500เมตรอ่ะนี่เราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปทางนั้นเหมือนเดิมนะคะทุกคนไปเลยค่ะ let's go และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินกลับไป ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะโอ้โหคือแบบ ทางกลับนะคะขากลับคือแบบสวยมากวิวคือดีมากๆเลยนะคะ เฮ้ยนี่เรามากับตากล้องตากล้องยังไม่ได้เข้ากล้องเลยวันนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับตากล้องมาเที่ยววันนี้ ดีไหม แค่นั้นเหรอ ตอนนี้เราก็กำลังกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะทุกคนเดินต่อไปค่ะ ก็ประมาณ1 กิโลกว่าจากที่จุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดนะคะทุกคน พอไปถึงเราก็ต้องเดินกลับมาทางนี้ต่อนะคะแต่ถ้าเราจะกลับไปทางอื่นก็ได้แต่ว่ามันไกลหน่อยนะคะทุกคนประมาณ3 กิโลกว่าแต่ถ้าฝั่งเนี้ยประมาณ เกือบ1 กิโลกว่าค่ะทุกคนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ที่นี่คือแบบ สบายมากเลยเพราะว่ามันมีต้นไม้นะคะทุกคนไม่มีแดดเลย นั่งเล่นถ่ายรูปตอนเย็นได้นะคะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ พอดี กับตากล้อง2 คน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ ทุกคนนี่เดินมาข้างบนนะคะ
ข้างบน
เมื่อกี้เราถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็เดินขึ้นมานะคะ โหเหนื่อยมาก สวยมากทุกคน ให้ดูวิวแบบกว้างๆเลยนะคะทุกคน แบบกว้างมาก ตอนนี้หายใจไม่ทันนะคะ เหนื่อยขึ้นบันไดมา ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินถึงที่จุด เริ่มต้นแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เดินไกลเหมือนกันนะคะ ทุกคนเดินไปก็กิโลกว่า แล้วก็กลับมาก็เกือบกิโลกว่านะคะทุกคนคือเหนื่อยมาก ตอนนี้คือตากล้องหิวข้าวไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานนะคะ แต่ว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย